ให้ครับพระช่องตาเนื้อก็เขาที่ขาที่แขนคนครับ นะครับ นั่งคนครับอีกทีครับรอครับมาถึงบ้านคลิปดูรอยครับคนครับ นี่ ที่ชีให้ ลองเลยครับคนครับลองรอคนที่ชี คน โอ้โห เอาเอามือแอดก่อนครับ ถ้าถ้าว่าเออ โคลิกาเห็นที่ชีกานี้ครับ และแอด ที่ผม เปิดนาครับ และที่สำคัญคือ แอดทางอากาศ ที่ยอด รายการ รายการ ไม่เคยใช้แอด แอดมาก่อน ตอนนี้รอ รอคนรอคนก่อนอีกที คน นี้ นี้ ซึ่งซึ่งอีกอย่างนะครับ อีกอย่างเออเออมีผลนิดหน่อยครับคนเอิกอกลอยครับ นะครับ นี่ครับ หนาว ต้นภูลงมาภูเขา หนาว ต้องใส่ ผ้า น้ำฝน หนาวพิเศษ คน นะผม อยู่ที่สวนยาง ถึงเวลา อ่านก่อน หกหกนาฬิกา ไปรับแม่อยู่ที่นา เออเออลำลาทางที่นัด ก็ก็สิ่งที่อย่างที่เราครับ ไออีปีหนึ่ง เจ็ดปีสาม ถ้าผลนิดๆเราเอาไอหยอด เอฟ เจ็ดหยอด มันกด พอถึง พอถึงแจ้งลองพอถึง หนึ่งหลัง การแจ้งครับ โอ้ สีแจ้งครับสีครับ แบบนั้น เออเสียดาย เจ็ดยี่สิบสอง โห ผมเอาไอกินก่อนเสียดายที่สอง มีลานมีลานนี้ อีก อีกแค่ เที่ยงคืนครับ ที่สวนงาน งาน สามงาน สอง สามร้อยแอปเปิลครับ เป็นตกนี่ครับดูเสียงครับมาที่เราเอ็ดพันสี่พัน โอ้โหดี รอไปถึงแจ้ง ไปแจ้ง ที่กัน เห็นตัวล้างหน้าทำตาไอ้ไอ้เนี่ยครับ ที่นะครับ ครับ ครับเราใช้เรื่องจริงครับครับ ได้ครับ ไม่ใช่เรื่องจริงครับเสียครับ。